ุขสบายดีพ่อแม่พี่น้องมือน,นี้สาวลาวกับบาวเดชและข้าพนมนะครับผมมารายงานตัวเลยเด้อสบายดีสบายดียดน้องลีน้องโอนน้องฝนนะครับผมและกะบ,บาวเดชและข้าพนมนะครับผมมือน,นี้สิฮิตอ,อาหารนะครับผมก็เลยน้องเพื่อนสิพามาตลาดเนาะ <c oughs> อืมมือน,นี้น้องลีเป็นตัวนําเด้อพี่น้องเด้อสิพาไปสวน <c oughs> เพื่อนเก็บพักนาเนาะน้องลีเนาะอือเอาน้องลีเชิญพาพี่น้องเข้าตลาดเลยครับผมไป ลแล้วแล้เขาจะไปซื้อเลาะเบื้องปลานิ่นนะครับผมปลากกระซังเพื่อนเนะาะอเดี๋ยวสามสาวเขานะครับผมสืมาเลาะซื้อปลานิ่นนะครับผมโอ้โห่แม่ทางบานบอกเขาใส่เขาไม่ซื้อเลยหักกรเลาะโอ้ตลาดก็คือเก่าพี่นอ้นองเอพื่อนเนาะทองคายก็หลายเนาะ ขนมันนี้นะ